ที่ผมชอบนะ นอกจากหน้าจอด้านในตรงนี้นะครับเพื่อนผมยังชอบในส่วนของการออกแบบกรอบของนาฬิกา กรอบของนาฬิกาตัวนี้เนี่ยเขาออกแบบมาให้คนใช้เนี่ยรู้สึกว่านาฬิกาตัวนี้ดูทนทานนะครับ แล้วก็ดูแข็งแรงให้ได้ความรู้สึกนั้น สวัสดีครับ ผมแสบเองนะครับจากร้านนาฬิกาพิชวอตวันนี้นะครับเราจะมาพบกับ นาฬิกา Casio AE 1500 WD-1 นี่เป็นนาฬิการุ่นใหม่ล่าสุดของ Casio Standard เลยครับสำหรับรุ่นนี้ต้องบอกว่าในเดือนนี้นะเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมสูงมากๆ และมีคนถามหากันเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับนาฬิกาตัวนี้ ถ้าถามผมว่านาฬิกาตัวนี้มีจุดเด่นตรงไหน จุดเด่นตรงนี้เลยครับ ในส่วนของหน้าจอด้านในตรงนี้ หน้าจอ LCD ของนาฬิการุ่นนี้นะครับเป็นหน้าจอ LCD ขนาดใหญ่มากๆ หน้าจอของเขานะครับเมื่อวัดจากทางซ้ายตรงนี้ไปทางขวาตรงนี้นะครับจะมีขนาดถึง3เซนติเมตรเลยทีเดียวนะครับจากบนลงล่างก็3เซนติเมตรเลยทีเดียว ข้อดีคือมันทำให้เราสามารถดูในส่วนของเวลาได้ง่ายมากๆ ขนาดผมนะเป็นคนที่สายตาสั้นนะครับยังสามารถที่จะมองตัวเลขเนี่ยได้อย่างชัดเจนเลย เพื่อนๆดูตัวเลขนะครับมีความชัดเจนตั้งแต่ในส่วนของวันในสัปดาห์ ชั่วโมงนาทีและวินาทีครับที่สำคัญอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบนะคือด้านข้างตรงนี้ ในส่วนของด้านข้างตรงนี้นะครับจะเป็นการไล่นับจำนวนของวินาทีตั้งแต่1ถึง10 วินาทีนะครับซึ่งตรงนี้ผมมองว่ามันดึงดูดสายตาและมันทำให้นาฬิกาตัวนี้ดูน่าค้นหามากขึ้นเห็นไหมฮะมันจะไล่มาแบบนี้เลย นี่ เอาละครับเพื่อนๆเป็นไงแค่เปิดมานะเพื่อนๆคงอยากจะรู้จักนาฬิกาตัวนี้แล้วนะครับเอาละเพื่อนๆเรามารู้จักกับ ดูรหัสรุ่นบนแท็กของนาฬิการุ่นนี้กันดีกว่า สำหรับนาฬิกาตัวนี้นะครับจะมีรหัสรุ่นคือ นาฬิกา Casio Standard รหัสคือ AE-1500WH-1AVDF รหัสบอลลูนเครื่องคือ 3502 นั่นเองนะครับนี่เป็นรหัสบอลลูนเครื่องตัวใหม่ล่าสุดเลยให้ดูรหัสด้านหลังครับ -1A -1A ตรงนี้นะครับคือสีดำจำไว้นะว่า-1แบบนี้คือสีดำนั่นเองนะครับและในปัจจุบันนี้นะครับนาฬิการุ่นนี้เจ้า AE 1500 WD ออกมาด้วยกันทั้งหมด3สีครับได้แก่สีเทา สีดำ แล้วก็ในส่วนของสีน้ำตาลนั่นเองนะครับมาจอกน้ำตาลน้ำตาลหน่อยตัวนี้นะครับเอาล่ะกลับมาดูที่นาฬิกาต่อวันนี้ผมได้เตรียมมา2เรือนเลยเอามาให้กับเพื่อนๆได้ชมคราวนี้มาชมกันแบบใกล้ๆครับในส่วนของนาฬิกาเรือนแรกสีดำ และอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบนะนอกจากหน้าจอด้านในตรงนี้นะครับเพื่อนผมยังชอบในส่วนของการออกแบบกรอบของนาฬิกา กรอบของนาฬิกาตัวนี้เนี่ยเขาออกแบบมาให้คนใช้เนี่ยรู้สึกว่านาฬิกาตัวนี้ดูทนทานนะครับแล้วก็ดูแข็งแรงให้ได้ความรู้สึกนั้นดูได้จากอะไรในส่วนของปุ่มในส่วนของสกรูด้านข้างตรงนี้นี่ จะมีการใช้รูปลักษณ์ของนาฬิกาที่มีสกรูนะครับด้านข้างตรงนี้เหมือนกับนาฬิกา G-Shock เลย นี่ มันทำให้ดูแข็งแรงมากขึ้นนะครับและในส่วนของขอบด้านข้างก็จะเป็นขอบที่มีขอบสันขนาดใหญ่เหมือนกับนาฬิกาประเภท G-Shock เห็นไหมฮะนี่ นะครับ แต่ตรงนี้ผมต้องบอกไว้นิดนึงว่ากระจกนาฬิการุ่นนี้เป็นกระจก เรซินธรรมดา เพื่อนๆนะครับ ถ้าอยากจะเสริมแกร่งในส่วนของ กระจกพลาสติกตรงนี้นะ ให้ไปซื้อฟิล์มมาติด อันนี้ความแนะนำของผมเลยนะครับ มันจะทำให้ หน้าจอเนี่ยมันทนทานมากขึ้น และเพื่อนๆอย่าลืมว่าหน้าจอมันมีขนาดใหญ่เนี่ย โอกาสที่มันจะโดนรอยขีดข่วนเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับ ให้แนะนำขอแนะนำให้ติดฟิล์ม อันนี้แนะนำเลยนะครับ คราวนี้มาดูตัวในส่วนของตัวเรือนด้านข้างของนาฬิกาบ้าง นี่นะครับ นี่เป็นไง ผมว่าหลายๆคนชอบนาฬิกาเรือนนี้แน่นอนนะครับ ด้านข้าง สังเกตไหมว่าตัวเรือนด้านข้างเนี่ยจะมีตัวเรือนจะเป็นขนาดแบบตัวเรือนขนาดใหญ่มากนะครับ ความลึกของกรอบตัวนี้จะลึกอยู่ที่ประมาณ 15.7 มิลเลยทีเดียวนะครับ พอๆกับ G-Shock ขนาดเองก็พอๆกับ G-Shock ครับ วัดทางซ้ายไปทางขวาจะมีขนาดอยู่ที่ 51.2 มิล โอ้เท่ากับ G-Shock รุ่น GA 100 เลยแหละ GA 100 จะอยู่ที่ประมาณ 51.3 มิลนะครับ แต่ตัวนี้จะเบากว่า ตัวนี้จะมีน้ำหนักเพียงแค่ 57 กรัมเท่านั้นเองนะครับ คราวนี้ดูที่สายกัน นี่คือสายของนาฬิกาเรือนนี้ครับ จะเป็นสายแบบเรียบๆ แต่ก็ดูเท่นะ นี่ครับ นี่คือนาฬิกานะครับ ตัวเรือนนาฬิกาและสายครับ สังเกตรูเขาออกแบบมาดีมากนะครับ นี่ด้านหลัง สินค้าชิ้นนี้นะครับจะเป็นสินค้าจากบริษัท CMG ของแท้แน่นอนและอย่างที่บอกครับว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดไม่มีของปลอมนะครับ อันนี้ต้องย้ำไปเลยอ้อพูดถึงสติกเกอร์ขอพูดไปนิดนึงแล้วกันสติกเกอร์ตรงนี้นะครับ หลายๆคน inbox มาถามผมในที่ที่ผ่านมาว่าสติกเกอร์เนี่ยมันลอกเร็วมาก มันเลือนลางเร็วมาก แท้หรือปลอม บอกก่อนนะว่าสติกเกอร์ปกติแล้วเนี่ยครับเวลาที่เราได้นาฬิกามานะ เราจะต้องลอกสติกเกอร์ทั้งแผ่นนี้ออก ถ้าเราไม่ลอกเนี่ยพอใช้ไปนานๆนะครับ มันจะเกิดรอยดำขึ้น เกิดคราบสกปรกเกิดขึ้นตรงฝานาฬิกาตรงนี้ไม่แนะนำเลยคือต้องให้ลอกออกอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ในส่วนแล้วก็ตอบคำถามว่าทำไมมันถึงมันลอกออกมันเลือนลางตัวนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว พอดีมันโดนเหงื่อบ้างโดนในส่วนของโลชั่นบ้างมันจะทำให้มันลอกเร็วตรงนี้นะครับ และอย่างที่บอกครับว่าอย่าไปยึดติดว่ามีสติกเกอร์แท้ไม่มีสติกเกอร์ปลอม เพราะว่าสติกเกอร์เนี่ยก็มีของแท้ของปลอมเช่นกัน และสติกเกอร์เองนะครับก็ไม่ใช่ตัวยืนยันว่านาฬิกาตัวนั้นเป็นของแท้หรือของปลอมสำคัญครับให้ดูที่ตัวของนาฬิกาเนี่ยเป็นสำคัญ อันนี้ย้ำไปเลยนะครับ คราวนี้มาดูอีกสีหนึ่งวันนี้ที่เตรียมอีกสีหนึ่งคือสีในส่วนของสีดำนี่นะครับต้องบอกว่าหน้าจอสีดำแต่ตัวเรือนนะครับจะเป็นสีเทา ขอเปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้ดูเห็นไหม สีดำเห็นไหมสังเกตชัดเลยนี่คือสีดำและนี่คือสีเทาเห็นไหมมันต่างกันเลยนะครับ สำหรับสีเทาเนี่ยมันก็จะเหมือนกับสีดำมาแหละแต่มันจะเป็นสีที่อ่อนกว่า และในส่วนของสีเทา มันจะใช้หน้าจอนะครับที่เป็นหน้าจอแบบ reverse LCD reverse LCD คืออะไร คือในส่วนของหน้าจอเนี่ยนะครับมันจะเป็นพื้นหลังสีดำแต่ในส่วนของตัวเลขนะครับจะเป็นสีขาวนี่เราจะเรียกว่า reverse LCD กลับมาในส่วนของตัวสีดำใหม่ครับตัวนี้เห็นไหมอันนี้คือสีดำนะฮะอันนี้คือสีเทานะครับอธิบายครั้งหนึ่งในส่วนของสีดำเนี่ยจะใช้ หน้าจอแบบธรรมดาเห็นไหมตัวเลขจะเป็นสีดำพื้นหลังจะเป็นสีขาวนั่นเองนะครับเอาละมาดูความสวยงามของเรือนนี้กันดีกว่านี่ครับ และเพื่อนๆเชื่อไหมเรือนนี้ตอนนี้มีคนถามถึงเยอะเยอะมากมีคนชอบเยอะมากๆเลยนะครับให้ดูความสวยงาม ผมเข้าใจนะผมว่ามันดูเท่ดีนะครับมันดู dark ดีมันใส่แล้วแบบพอหน้าจอมันใหญ่เนี่ยมันดูแบบ มันดูน่าค้นหามันดูสวยงามอ่ะแล้วมันดูเป็นเหมือนกับนาฬิกา G-Shock ผมเข้าใจเลยว่ามัน ออกแบบมาดีครับผมว่ามันสวยมากนะครับด้านข้างปุ่มนี่ครับ สาย ด้านหลังครับสินค้าของบริษัท CMG เช่นกันคราวนี้มาดูในส่วนของฟังก์ชันและโหมดต่างๆว่ารุ่นนี้มีจุดเด่นอะไรบ้างนะครับให้ดูจากแท็กได้เลย สำหรับแท็กนะครับมันจะแสดงไว้ว่าเดี๋ยวนะกลับนิดนึง เอาละมาดูจุดเด่นครับนี่ Casio Japan นะครับรุ่นนี้นะครับมีอายุการใช้งานแบตเตอรี่ยาวนานถึง10ปี ระบบการจับเวลานะครับสามารถจับเวลาได้ความละเอียด1ต่อ100วินาที ส่วนที่เป็นนาฬิกา2อันนี้นะครับคือ Dual Time สามารถดูเวลาต่างประเทศได้นะครับ และมีเครื่องหมายแบบนี้นี่คือในส่วนของนาฬิกาปลุกและนี่ครับสามารถที่จะกันน้ำได้มากถึง100เมตรและสุดท้ายคือมีไฟแบบ LED เขากดไฟให้เพื่อนๆได้ชมครับไฟกดขวาบน จะเป็นไฟแบบนี้ครับนี่ เห็นชัดไหม นี่ครับจะเป็นไฟแบบนี้เลยเวลาที่ปิดไฟครับมันจะได้อารมณ์แบบนี้ครับเวลาปิดไฟนี่ผมว่ามันเป็นไฟที่สว่างนะแต่ไฟรุ่นนี้นะครับจะต้องกดค้างไว้ถ้าไม่กดค้างไว้นะครับไฟมันจะดับเพราะว่าอย่างที่บอกครับว่ามันมีระบบประหยัดพลังงานซึ่งสามารถใช้งานแบตเตอรี่ได้ยาวนานถึง10ปีคราวนี้นะครับเราจะมาดูในส่วนของฟังก์ชันกันบ้างว่ารุ่นนี้มีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับกดปุ่มซ้ายล่าง1ครั้ง ฟังก์ชันแรกครับคือการเข้ามาสู่ในส่วนของการตั้งปลุกนั่นเองรุ่นนี้นะครับสามารถตั้งปลุกได้มากถึง5ครั้ง นี่5ครั้งนะครับกดซ้ายล่าง1ครั้งครับ TR คือ timer คือการนับเวลาถอยหลัง กดซ้ายล่าง1ครั้งครับ จะเข้าสู่ stopwatch คือการจับเวลานั่นเองนะครับถ้าเรากดปุ่ม start ขอสาธิตนะ นี่ สังเกตด้านข้างเห็นไหมด้านข้างนี่เป็นอะไรที่มันเจ๋งมากๆเลยนะครับมีการใช้หน้าจอดิจิตอลที่มีการไล่แบบนี้ขึ้นมาครับ เท่เลยผมมองว่ามันเท่เท่มากๆเลยนะครับเอาละหยุด แล้วกดปุ่มซ้ายบน เพื่อออกนะครับ กดปุ่มซ้ายล่าง ก็จะเข้าสู่ DT DT คือ Dual Time การดูเวลาต่างประเทศนะครับ ซ้ายล่างอีกหนึ่งครั้งก็จะเข้าสู่ในส่วนของ หน้าเวลาในปัจจุบันและอีกจุดหนึ่งครับจากการที่ผมได้ลองเล่นนาฬิการุ่นนี้นะมันมีฟังก์ชันหนึ่งมันเหมือนกับนาฬิกา G-Shock เลยฟังก์ชันนี้ครับถ้าเรากดปุ่มซ้ายล่างไปเรื่อยๆเลยโดยที่เราไม่รู้ว่าเราดูเวลาในโหมดไหนอยู่นะครับวิธีการเข้าหน้าแรกของนาฬิกาคือให้กดปุ่มซ้ายล่างตรงนี้ค้างไว้2วินาทีมันจะเข้าสู่หน้าแรกของนาฬิกาทันที กดได้ดูนะครับซ้ายล่างค้างไว้2วินาที1 2ก็จะเข้าสู่หน้าแรกของนาฬิกาทันทีครับราคาในปัจจุบันนี้นะครับทั้ง2เรือนนี้เอาละมาดูกัน ปัจจุบันนี้นะครับราคาทั้ง2เรือนนี้ราคาเต็มนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 2,500 จนถึง 2,900 ครับแต่ราคาลดแล้วจะอยู่ที่ 1,500 บาทจนถึง 1,990 บาทเท่านั้นเองนะครับของแท้ราคาถูกแบบนี้ผมถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับเอาล่ะเพื่อนๆสุดท้ายนี้นะครับขอใส่นาฬิกา2เรือนนี้ให้กับเพื่อนๆได้ชมว่าเวลาที่ใส่แล้วมันจะได้อารมณ์ความรู้สึกแบบไหนครับขอเริ่มจากเรือนสีดำก่อนเลยนะครับเรือนสีดำหน้าปัดสีขาวมันจะได้อารมณ์แบบนี้ครับนี่ ผมมันเท่นะ แล้วมันดูเวลาได้ง่ายมากๆ ต่อมาครับเรือนสีเทาหน้าปัดสีดำมันก็จะได้อารมณ์ที่เคร่งขรึม นี่ดูเป็นผู้ใหญ่ครับ ผมว่ามันก็เท่เหมือนกัน คำถามสุดท้ายครับเพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆล่ะที่ดูคลิปนี้ชอบเรือนไหนระหว่าง ตัวเรือนสีเทาหน้าปัดสีดำหรือในส่วนของตัวเรือนสีดำหน้าปัดสีขาวเพื่อนๆชอบเรือนไหนมากกว่ากันครับตอบกันมาใต้คอมเมนต์ครับสนุกๆนะครับนี่ วันนี้ขอรีวิวไว้สั้นๆเท่านี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และเจอกันที่ถัดไปครับ วันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ